เคยไหมครับที่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเตือนเราอยู่ทั้งที่เรามองไม่เห็น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมคนหนึ่ง แถวชายแดนเก่าที่เล่ากันว่ามีวิญญาณทหารเขมรคอยวนเวียนอยู่เพื่อปกป้องพื้นที่ วันนั้นเพื่อนผมกับคณะกำลังเดินสำรวจป่าลึกใกล้เนิน เขาที่เคยเป็นสมรภูมิเก่าจู่ๆ อากาศก็เย็นเยือกผิดปกติ ทั้งๆที่แดดออกลมพัดหวีดหวิวเหมือนมีคนกระซิบข้างหู เป็นภาษาที่เราฟังไม่เข้าใจ แต่รู้สึกได้ถึงความรีบร้อนและเป็นห่วง ไม่นานก้อนหินเล็กๆ ก็กลิ้งมาขวางทาง พร้อมกับมีกลิ่นดินปืนจางๆโชยมา แล้วเงาคนก็วูบผ่านไปไวๆ เหมือนพยายามจะนำทาง หรือผลักดันให้ถอยห่าง เพื่อนผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ เลยบอกให้ทุกคนหยุด และมองหาที่มาของกลิ่นกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าไม่ไกลจากจุดนั้น มีหลุมบังเกอร์เก่าที่ถูกวัชพืชปกคลุมอย่างหนาแน่น และกำลังจะพังถล่มลงมาพอดี ถ้าเพื่อนผมเดินเข้าไปอีกนิดเดียวคงตกลงไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเพื่อนผมเชื่อว่านี่คือสัญญาณเตือนจากวิญญาณทหาร ที่คงไม่อยากให้ใครต้องบาดเจ็บในพื้นที่นั้นอีกต่อไปครับ บางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะเป็นผู้คอยปกป้องเราอยู่ก็ได้นะครับ